สวัสดีครับ ผมเด็กชายภูริต ตังธนกานนท์อยู่ชั้นป .6/2 ครับ วันนี้ผมได้นำหนังสือที่โปรดปรานมาครับ จอมจักรพรรดิศตวรรษที่ 19 นโปเลียนครับ แต่งโดยอาจารย์สุพัฒน์ครับ นโปเลียนนะครับ มีข้อดีก็คือ เป็นคนที่ชาญฉลาดกล้าหาญแล้วก็มีความเป็นผู้นำครับ เช่น ตอนที่ได้ไปรบภูเขามงน็อกที่รัสเซียครับ ตอนนั้นฝรั่งเศสและออสเตรียได้สู้กันอย่างดุเดือดครับ จนกระทั่งออสเตรียส่งทัพหนุนมาจึงทำให้ทั้งที่ทหารฝรั่งเศสนั้นได้บอบช้ำมาก นโปเลียนจึงนำทัพย่อยไปตีทางด้านขนาบของยุทธศาสตร์ภูเขาครับ จึงทำให้ออสเตรียไม่สามารถรวมกำลังได้ แต่ในอีกด้านหนึ่งของสะพานอาโก ทหารฝรั่งเศสนะครับได้อยู่ณบริเวณหน้าวังของออสเตรีย ทั้งที่ออสเตรียยิงปืนใหญ่กราดมา จึงไม่สามารถเข้าโจมตีได้ แต่เมื่อนโปเลียนมาถึง นโปเลียนก็ได้แสดงบทบาทหน้าที่ขึ้นมาครับพูดว่า ท่านเป็นทหารของนโปเลียนหรือเปล่า ตอนนี้บ้านเมืองกำลังถูกออสเตรียย่ำยี่ข่มเหง ท่านจะยอมให้เป็นเช่นนั้นหรือ ข้าคิดว่าถึงแสดงที่เวลาที่ท่านจะแสดงความกล้าของทหารนโปเลียนออกมา จึงทำให้ทหารฝรั่งเศสนั้นฮึกเหิมและเข้าโจมตีออสเตรียได้ จึงทำให้ฝรั่งเศสปกครองเบลเยียมติดจนถึงแม่น้ำไรน์ครับ ข้อเสียของนโปเลียนก็คือ ชอบไม่สู่ขุมใจร้อนแล้วก็ทะเยอทะยานเป็นเจ้า เช่นตอนที่แพ้สงครามยุทธการวอเตอร์ลูกับอังกฤษแล้วก็ทราฟัลการ์ครับ ว่าความทะเยอทะยานของนโปเลียนที่จะเป็นเจ้าแห่งทะเลแทนอังกฤษ แล้วก็การที่จะยึดอังกฤษและยุโรปเป็นของตนเองครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อชนนท์ พดุงไทยครับป 6/2 ครับ วันนี้ผมมาพูดเรื่องหนังสือเล่มที่โปรดครับ คือหนังสือบันทึกวุ่นจอมจุ้นเสือขาวครับ ตอนสัตว์เลี้ยงกับสวนสัตว์ครับ เป็นตอนที่เกี่ยวกับว่าทำไมเขาถึงสัตว์เลี้ยงกับสวนสัตว์เนี่ยทำไมไม่ถูกกัน เพราะว่าเนื่องจากว่าที่สวนสัตว์ไม่ให้เรานำสัตว์เลี้ยงเข้าไป เนื่องจากสัตว์มีไวรัสบางอย่างที่สัตว์เลี้ยงพามาด้วย แต่สัตว์เลี้ยงเนี่ยสามารถทนได้ ส่วนสัตว์ป่าที่อยู่ในสวนสัตว์เนี่ยไม่สามารถป้องกันได้ จึงทำให้สัตว์ป่าไม่สบายและถ้าถึงขั้นร้ายแรงอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้ครับ เล่มนี้ผมได้ ซื้อมาให้ผมนะครับ เนื่องจากว่าผมได้รับข่าวสาร จาก Facebook ครับ เพราะว่าผมไปกดไลค์สำนักพิมพ์ของ EQ Plus ครับ แล้วเขาก็ได้มีการโปรโมททาง Facebook ครับ ว่ามีออกเล่มใหม่ แล้วผมสนใจผมก็เลย พาอาไปซื้อครับ ให้ผม ก็ผู้แต่งหนังสือเล่มนี้คือ คุณธนะ เรืองพัชระครับ
สวัสดีครับ
ผมรัชพลสง่าเพิ่มพูนอยู่ชั้นป.6 ครับ หนังสือที่ผมโปรดปรานก็คือหนังสือลากขุมทรัพย์สุดขอบฟ้าในเยอรมนีครับ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือแปลจากที่คนเกาหลีเป็นผู้แต่งครับ ผู้ที่แปลคือคุณกัญญารัตน์ วิราสวัสดิ์ครับ หนังสือเล่มนี้ที่ผมโปรดปรานเพราะว่า หนังสือเล่มนี้จะได้บอกเกี่ยวกับ ประเทศเยอรมนี อย่างเช่นถ้าเกิดพูดถึงเยอรมนีก็ต้องนึกถึงสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่ง ฮิตเลอร์ซึ่งเป็นคนเยอรมนีเป็นผู้ประกาศสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งอยู่ในลัทธินีโอนาซีขออภัยครับ แล้วก็มีในเยอรมนีได้มีบ้านเกิดของเบโธเฟน นักเปียโนที่ดังมากๆ เป็นเจ้าของเพลงเฟอร์ลิเซ่ครับ หนังสือเล่มนี้ผมได้เก็บเงินแล้วก็ซื้อเองรวมกับที่พ่อให้มาเพิ่มด้วยนิดหน่อยครับ สวัสดีครับ